สวัสดีครับ ทุกๆคนเนี่ยคงจะเคยเห็นข่าวกันมาแล้วใช่ไหมครับว่าคนข้างบ้านเนี่ยบางทีนั่งกินข้าวอยู่แล้วเนี่ยพบว่ามีปัญหาสำลักอาหารถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยนะครับเป็นข่าวกันให้เห็นอยู่บ่อยๆเนี่ย วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการสำลักอาหารกันนะครับซึ่งเป็นความเสี่ยงที่เราเนี่ยสามารถป้องกันได้นะครับไม่ว่าจะเกิดจากการที่เราพูดคุยระหว่างทานอาหารหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันมีวิธีที่เราจะสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยที่เกิดอาการสำลักอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ สำหรับอาการนะครับผู้ป่วยที่มีอาการสำลักอาหาร สำหรับอาการเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผู้ป่วยเนี่ยอาจจะพูดไม่ออกพูดไม่มีเสียงรู้สึกว่าหายใจไม่ออกแล้วก็จับที่คอนะครับ หรือว่าอาจจะถึงขั้นตัวซีดผิวเปลี่ยนสีได้เลยครับซึ่งอาการเนี่ยก็อาจจะเป็นดังเพื่อนผมที่นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาเพื่อนอะไรเฮ้ยอะไรอะไร
ซึ่งภาวะที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สอง ชนิดนะคะ คือ หนึ่ง เป็นสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจแบบเพียงแค่บางส่วนนะคะ ในกรณีนี้ผู้ป่วยก็ยังสามารถที่จะพูดหรือว่าหายใจได้อยู่นะคะ แบบนี้วิธีการช่วยเหลือของเราก็คือเราจะต้องให้ผู้ป่วยไอออกมาให้แรงๆนะคะ เพื่อให้สิ่งแปลกปลอมนั้นนะคะหลุดออกมาจากทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งในกรณีที่ให้ผู้ป่วยไอแล้วเราก็ยังจำเป็นที่จะต้องโทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ หรือว่าเรียกรถพยาบาล เพื่อใช้ในกรณีเป็นแผนสำรองในกรณีที่ผู้ป่วยยังไม่สามารถที่จะเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาจากทางเดินหายใจได้ค่ะ วิธีการที่สองนะคะก็คือวิธีการที่เราจะมีสิ่งแปลกปลอมค่ะอยู่ภายในทางเดินหายใจ แล้วก็เป็นการอุดกั้นแบบสมบูรณ์ค่ะ ในกรณีนี้ผู้ป่วยจะไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าหายใจได้นะคะ เราจึงมีวิธีการที่จะต้องช่วยเหลือ ซึ่งเรียกวิธีการนี้ว่า Heimlich Maneuver ค่ะ ซึ่งวิธีการทำ Heimlich Maneuver นะคะ ก็จะสาธิตวิธีการดังนี้ค่ะ
มาดูวิธีการทำ Heimlich Maneuver กรณีมีผู้ช่วยเหลือกันค่ะ
โดยวิธีการทำ Heimlich Maneuver นะคะ ผู้ป่วยจำเป็นจะต้องกางขาออก และให้ผู้ช่วยเหลือค่ะ สอดขาหนึ่งข้างของผู้ช่วยเหลือเข้าไปบริเวณกลางตรงกลางระหว่างขาของผู้ป่วยค่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นคง หลังจากนั้นให้ใช้มือข้างที่ถนัดค่ะ กดไปบริเวณลิ้นปี่ของผู้ป่วยค่ะ และใช้มืออีกข้างหนึ่งกุมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กระทุ้งค่ะ โดยเป็นการกระทุ้งที่เฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ ประมาณ ห้า ครั้งค่ะ แล้วดูว่าเศษอาหารค่ะ หลุดออกมาจากบริเวณลำคอของผู้ป่วยหรือไม่ค่ะ หากยังไม่หลุดก็สามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ
แล้วถ้าอยู่คนเดียวต้องทำยังไงนะ
โดยวิธีการช่วยเหลือภาวะสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจในขณะอยู่คนเดียวนะคะ อันดับแรกให้ใช้มือข้างที่ถนัดค่ะ กุมมือและวางไว้บริเวณใต้ลิ้นปี่ค่ะ หลังจากนั้นใช้มืออีกข้างนะคะ เข้าไปบริเวณมือข้างที่ถนัดค่ะ แล้วกระทุ้งเข้าหาลำตัวค่ะประมาณ ห้า ครั้ง หรือในกรณีที่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ให้ผู้ป่วยเดินไปหาบริเวณขอบโต๊ะหรือว่าขอบเก้าอี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาบริเวณลิ้นปี่ของตนเองค่ะ ชนเข้ากับบริเวณขอบโต๊ะหรือว่าขอบเก้าอี้ค่ะ
ถ้าดูการสาธิตไม่ทัน ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะ
และนี่คือการทำ Heimlich Maneuver ที่ถูกต้องนะครับเพราะทุกชีวิตมีค่าอย่าให้ญาติของคุณเนี่ยต้องมาเสียชีวิตเพราะส้มโอติดคอนะครับขอบคุณครับ